สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาแกะตัวอะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับ 65 วัตต์กันนะครับว่าไอ้ 65 วัตต์เนี่ยข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงหน้าตา ภายใน สำหรับที่ชาร์จ 65 วัตต์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับซื้อมาประมาณ 700 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ มีการใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็นี่ใช้ได้ทั้ง Type C นะครับ ช่องที่ 1 Type C ช่องที่ 2 แล้วก็ USB ปกตินะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะมาชำแหละให้ดูกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะถอดยากง่ายยังไง เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยครับ ว่าเราจะถอดยังไงได้บ้างนะครับ คือ คิดว่าอาจจะไม่ง่ายนะครับ ดึงอย่างนี้ไม่ออกนะครับ อาจจะต้องใช้เลื่อยนะครับ เดี๋ยวเราลองใช้เลื่อยเนี่ยมาเลื่อยกันดูเลยนะครับ ตรงช่องตรงนี้นะครับ ว่า ออกไหมนะครับ ออกยากนิดนึงนะครับ ลองเอาเลื่อยนำไปแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวดูซิว่าเราสามารถดึงออกมาได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าแกะตามรอยตรงนี้ออกมาได้ไหมนะครับ เราลองดูเอา อะไรเงี้ยออกมาได้ไหม ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องเลื่อยเพิ่มนิดนึงนะครับ ดูสิครับว่า มีแววที่จะออกบ้างหรือยังนะครับ แสดงว่าตรงนี้เนี่ย มันไม่สามารถที่จะ แกะออกได้ง่ายๆนะครับ มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ซึ่งด้านนี้ ก็ไม่สามารถแกะได้เหมือนกันนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันหมดเลย เพราะฉะนั้นมีทางเดียวเลย เราก็คือ ก็ต้องเลื่อยมันออกมานะครับ เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆเลื่อยใหม่นะครับ นี่นะครับ ด้านนี้เริ่มเห็นภายในแล้วนะครับ นี่นะครับ เริ่มจะเห็นข้างในแล้วนะครับ ลองดูนะครับว่าเราสามารถแกะได้หรือยังนะครับ นี่ ยังนะครับ ก็ ไม่ง่ายนะครับ ไม่ใช่เอาออกง่ายๆนะครับ นี่นะครับ ด้านนี้เราเห็นแล้วนะครับ เกือบออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาด้านนี้นิดนึงนะครับ นี่นะครับ ด้านนี้ เราไปเยอะแล้วนะครับ ด้านนี้ ด้านนี้ เราน่าจะแงะมันออกมาได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองดู นี่นะครับ เราน่าจะแงะมันออกมาได้แล้ว อุ้ย นี่นะครับ น่าจะได้แล้วนะครับ โอ้ เราลองมาดูกันนะครับว่าข้างในเป็นยังไง เห็นแล้วใช่ไหมครับ โอ้ นี่นะครับ นี่ ข้างในเนี่ยก็อัดแน่นนะครับ โอ้ อันนี้เราก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกนะครับว่า แกะมาแล้วเนี่ยข้างในเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีรอยไหม้ด้วยนะครับ แสดงว่าอันนี้เนี่ยมันช็อตนะครับ แล้วก็มีทองแดงนะครับ โอ้ เราต้องพยายามแกะ ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยว เราจะลองถอดออกมาให้หมดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวติดตามดูคลิปถัดไปว่า รายละเอียดข้างในเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดให้ดูกันในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ